สามเณร นักพรตนักบวช ฤาษี
เฮ้ย
ลามะ
เออ
ชีปะขาว ชีเปลือย
เออ
สุดสาคร
เฮ้ย
พอแล้ว
โอ้โห ไปไกลแล้วผมว่า
อะไรชอบกดไลค์แล้ว ชอบชอบกดไลค์เลยนะครับชอบกดไลค์
กดไลค์ครับกดไลค์ครับอย่ามีนิ้วอย่ามีนิ้วกดไลค์ครับดีมากเออ
แต่ว่าตอนนี้เจ๊อยากกด love ไปเลย อ่ะแล้วก็นอกจากนั้นนะครับ
มีใครอีก
ที่สำคัญเลยที่ห้ามเลยคือพระภิกษุ
ครับ
planking นะครับ
ห้ามไป
สมควรฮะ
แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเมื่อโดนจับสึกแล้วจะมาเลือกตั้งหรือเปล่าพระภิกษุ
ผมว่าเขา
planking
เขาน่าจะอยู่ในนี่ครับพี่โป้
แพงเราอะไร อยู่ในไหนครับ
อยู่ในระหว่างถูกเพิกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งครับ
เออเออ
อ่ะโอ้ยขอบคุณมากเช็ดฟอร์มาลีนหน่อยพี่พงษ์
เออ ใช่ว่าตอนนี้น้ำเหลืองไหลมาก
เพราะว่าถ้าถ้าพระภิกษุไม่แพงกิ้ง
ผมชุดข้างนอกมาอย่างเดียว
ถ้าพระภิกษุไม่แพงกิ้งพระภิกษุนั่งพับเพียบเหรอฮะ
พับเพียบอันนั้นพอได้
พอได้เพราะว่า
พับเพียบพอได้
อันนั้นเป็นกิจของสงฆ์ยังทำได้อยู่ครับ
ใช่ใช่
แต่ต้องสังเกตที่จีวรนะน้องแชมป์ครับ
ครับ
ทำไมอ่ะ
ถ้าจีวรหวานเนี่ยก็คงไม่ได้
อ๋อ
ครับเพราะมีนั่งพับเพียบแต่จีวรหวานมาก
เหมือนเนนอ้อยเหรอที่ห่มจีวรตึงเหรอ
ใช่
แล้วก็ย่ามสีชมพูอ่ะ
ถูกและที่สำคัญคือคิ้วโก่งมาก
เออ
ตรงนี้เลยเปียะพับเพียบโอ้ย
อ๋อให้โกนให้หมดด้วย
นะครับแล้วก็มีอีกนะครับก็คือว่าผู้ที่ห้ามเลือกตั้งก็คือต้องคุมขังหรืออยู่โดยหมายศาลนะฮะหรือโดยคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายคืออันนี้เนี่ยคือถ้าง่ายๆคือติดคุกโดนคดีอะไรอยู่ก็ยังห้ามเลือกตั้งนะครับผมแล้วก็วิกลจริตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ
เออ
โอ้โห
อันนี้ก็ห้ามเลือกตั้ง
ถ้าถ้าอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ยังไงฮะ
มันยังไม่ได้อะ
วิกลจริตฟั่นเฟือนไม่ได้ได้
ผมว่าน่าจะเป็นพี่เลิฟมากกว่านะครับเพื่อนเนี่ย
เอาเฮ้ยทะเลาะกันเองซะแล้วเว้ย
เป็นพวกรักตัวเองที่ผมผมจะเปลี่ยนใจแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวยังไงเด ช่วยเคลียร์ฝั่งเอด้วยว่าตกลงแล้วเนี่ย
มาด้วยกันหรือเปล่า
เลือกตั้งกันได้ไหมเพราะว่า
ผมแล้วไม่น่าจะเลือกกันได้ทั้งคู่เลย
เพราะฝั่งบ้านพี่เนี่ยตัดสินใจกันแล้วว่าเลือกไม่ได้แน่นอน
เพราะว่าอายุเกินกันหมดแล้ว
เพี้ยนทั้งบริษัทเลย ครับผม
วิกลจริตกันหมดนะครับ
คนดีๆคงไม่ได้มาจัดกันอย่างนี้
ครับผม
นะฮะคนวิกลจริตก็สามารถน้องๆที่กำลังโทรนะผู้ชายดูหนังนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับใจเย็นครับใจเย็นก่อนนะครับ
ใจเย็นนะฮะแป๊บหนึ่งฟังพวกพี่กันก่อนแป๊บเดียว
แป๊บเดียวครับ
ตัวเองจะถึงแล้วนี่ใกล้แล้วจ้ะตัวเอง
น้องเดย์ครับน้องเดย์
ครับผม
อ่าน้องเดย์น้องเลิฟครับถ้าสมมติว่าเราไม่ไปเลือกตั้งเราจะเสียสิทธิ์อะไรบ้างครับ
ติดนะครับโอ้โหนี่เลยสำคัญเลยนะครับถ้าอนาคตเราอยากจะลงสมัครเลือกสส
ครับ ครับ ได้ไหมฮะ
เออ
งานนี้ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้
หมดเลย
หมดเลยหมดสิทธิ์เลย
เอาแล้วถ้าการเมืองระดับประเทศไม่ได้ลงผู้ใหญ่บ้านอบตอะไรเงี้ยฮะได้ไหมฮะ
หมดสิทธิ์ครับ
อันนั้นก็หมดสิทธิ์ฮะเพราะว่าเขาต้องถูกแต่งตั้งด้วยที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะแบบคัดค้านนะฮะหรืออยากจะลงแบบว่าเขาเรียกอะไรลงชื่อเพื่อจะแบบว่า
หมดสิทธิ์อีก อ๋อ ครับ อ่า
ลงชื่อคัดค้านสสสว
คัดค้านอย่างนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ได้
ครับ ไม่มีสิทธิ์อีกเหมือนกัน
จะถือว่าไม่เป็นคะแนน
ครับ
คือเป็นเหมือนคนที่ เสียสิทธิสภาพอาณาเขตทางด้านการเลือกตั้งเลย
ถูกต้องครับ
หายไปเลย
คือเป็นคนที่เปรี้ยไปเลยเหมือนสัมภเวสี
ไม่มีสิทธิ์ทำอะไรพวกนี้เลย
ครับผมครับผม
เหมือนผีไม่มีศาล
ครับผม
ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงอะไรเลย
เออ
โอ้ยอย่างนี้น่าไปเลือกนะ
เพราะฉะนั้นแล้วไปใช้สิทธิ์กันนะครับผม
เราเราเริ่มเอ็นเอียงแล้วนะฝั่งนี้เดี๋ยวเราเป็นกำนันไม่ได้
นะฮะ อ่า
ใช่เป็นกำนันไม่ได้
ถูกอ๋อจะเป็นกำนันเหรอถ้าอยากเป็นกำนันอ๋อ
เอออนาคตกำนันนะ
ถ้าอย่างคุณทำไมอยากเป็นกำนันนะ
เออทำไมคุณอยากเป็นกำนันอ่ะ
ผมขอถามหน่อยครับ
เพราะว่าพี่อะไปพี่ยังมีญาติเป็นกำนัน
คุณอ๋อคุณมีญาติเป็นกำนัน
ครับ
แล้วเวลาไปซื้อของเนี่ยมันได้ส่วนลดเยอะ
เหรอ
เออ
ไม่ขอกำนันนะ
พี่โชว์เลย
ของ
อ่า อันนั้นบัตรบัตรกำนันนะ
บัตรกำนัน
ครับ
เอาละครับชอบใจปรบมือดังๆครับผม
โอ้ ครับ
ได้แล้วผมพอแล้วผมพอแล้ว
ดีมากครับ
พอแล้วใช่ไหมครับ
ผมพอแล้ว
เอาอะไรดีเอาอะไรดีพี่เล
เวลาผมไปซื้อของครับ
เออ
ครับ
ผมได้รถมาเลยครับ
ไงฮะ
รถอะไรครับ
ผมมีบัตรผู้ใหญ่บ้านครับ
ครับครับ
เงียบกริบเลยครับผม
ครับผม
ผม
ผมว่านี่
ไปแล้วเฮียไปแล้ว
อันนี้น่าจะเลือกได้ครับ
นี่เล่นทางดัก เล่นทางดักไหน
คือ คือเราจะบอกว่าเมื่อกี้หาไปเรากดลงนิดนึงนะครับ
เออครับผม
ครับผม
อ่ะคุณหลังยอง
ไม่เอา
ของเฮียกำลังมาเลย
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
โอ้
เฮ้ย
ถึงขั้นไปไปไม่ถูกกันเลย
นี่อันต่อไป
เป็นอ่านสีสอบไปเลยอะ
อ่า
เงียบเงียบผมงง
อาสินสอด